รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
นี่ ถนนยมจินดานะครับก็จะเป็นถนนสายแรกของจังหวัดระยองเลยเนี่ยก็จะมีตลาดนะนี่ศาลเจ้าแม่ทับทิม เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของที่นี่ ก็เป็นถนนเก่าแก่ถนนโบราณน่ะ นี่ก็มีความคลาสสิกเก่าๆน่ารักน่ารัก นี่ ขนาดห้องเช่ายังเก่าเลยอะ ไปเดี๋ยวเราไปพิพิธภัณฑ์กัน น่ารักมากๆ นี่ก็เป็นวิทยุต่างๆ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูนรพรไกเลอร์ค่ะ ในวันนี้นะคะ Wheel Journey เราก็มาอยู่กันที่ระยองค่ะ ตอนนี้หนูก็อยู่ในร้านบ้านสะพานไม้นะคะ ซึ่งเป็นร้านเก่าแก่100 กว่าปีเลย ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยมีถนนใช่ไหมคะ แล้วก็มีร้านขายของมากมายเลย แถวนี้เนี่ยเรียกว่าถนนยมจินดาค่ะ ถนนยมจินดาเนี่ยจริง ๆ แล้วในตอนนี้อาจจะไม่เป็นที่รู้จัก แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเปรียบได้เหมือนกับเป็นสยามเลย ก็คือถนนสายนี้เนี่ยเป็นถนนสายแรกของระยองนะคะ ซึ่งถูกดำริโดยพระศรีสมุทรโภคนะคะ หรืออิ่มยมจินดาค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าเมืองคนสุดท้ายของจังหวัดระยองนะคะ สถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นแหล่งค้าขายที่มีร้านค้ามากมายเลยนะคะ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยคนเขายังอาศัยอยู่ใน ในน้ำใช่ไหมคะแล้วพอเขาตัดถนนสร้างถนนขึ้นมาเนี่ยสถานที่นี้ก็เหมือนเป็นแหล่งชุมชนแห่งใหม่ที่คนมาค้าขายกันมาท่องเที่ยวกันแล้วก็ผ่านเวลามาสักพักหนึ่งเนาะความซบเซามันก็มาเยือนเนาะทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการตั้งกลุ่มอนุรักษ์ฟื้นฟูถนนยมจินดาขึ้นค่ะเพื่อให้ถนนยมจินดาเนี่ยกลับมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งและในปัจจุบันนะคะถนนยมจินดาก็มีร้านค้าซึ่งเปิดทุกวันเลยนะคะตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีถนนคนเดินด้วยซึ่งเปิดตั้งแต่ 6 โมงถึง 4 ทุ่มเลยค่ะ บ้านแถวนี้เนี่ยก็จะเป็นบ้านเก่าเก่าแก่จริงๆอายุ100 กว่าปีเลยแล้วก็เป็นบ้านไม้ยังเป็นลักษณะในบ้านสมัยก่อนอยู่มีการต่อเติมบ้างเล็กน้อยแล้วก็มีการทำร้านให้ได้บรรยากาศอะ <laughs> คือเรามานั่งถึงเราก็รู้สึกเลยว่าเราถ่ายรูปมุมไหนก็สวย ที่ร้านนี้นะคะเขาก็มีสมุดภาพให้ดูในเล่มที่หนูกำลังอ่านอยู่นะคะหรือสมุดภาพเมืองระยองเนี่ยก็จะเล่าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเมืองระยองทั้งหมดเลยว่าที่เมืองระยองเนี่ยมีความเป็นมายังไงมีความสำคัญยังไงโรงเรียนแห่งแรกหรือว่าโรงเรียนผู้หญิงแห่งแรกในเมืองระยองเนี่ยคือที่ไหนแล้วก็มีรูปถ่ายบุคคลที่เป็นประวัติศาสตร์เกี่ยวกับที่นี่อยู่เต็มเลยนะคะ
บ้านสะพานไม้นัดไว้ที่นี่ ฮัลโหล
เสียงคุ้นๆพี่โจ
ฮัลโหล ฮันแน่ น้องหนู
ว่าหายไปไหน
น้องหนู อู้งานเหรอ
ไม่ได้อู้พี่โจนั่งทำคอนเทนต์
อ๋อทำกันบ้าน
ทำการบ้านเนี่ยหนูกำลังอ่านหนังสือนะคะนี่สมุดภาพเมืองระยองน่าสนใจมาก ใน
แปลว่า Wheel Journey ของเรามาเมืองระยอง
ใช่แล้ว
episode นี้
อ้าวพี่โจแล้วพี่โจหายไปไหนมาตั้งนานอะไปทำอะไรมา
เดิน
ข้างในเหรอคะ
เสาะแสวงหาดูอะไรนู่นนี่นั่นไปเรื่อยอ่ะมีพิพิธภัณฑ์แล้วก็จะมีบ้านเก่าๆที่เป็นถนนทั้งเส้นเลยแล้วเราก็จะเห็นสถาปัตยกรรมของเขาสถาปัตยกรรมที่เรียกว่าคลาสสิกอ่ะ แล้วก็สวยมากมีบ้านไม้แบบสองชั้นนะบ้านกึ่งไม้กึ่งปูนอะไรเงี้ยทุกอย่างก็จะเป็นแบบน่ารักดี
แต่ทำไมวันนี้เราอยู่กันสองคนแล้วพี่โจ
เอาเรานัดเขาไว้อ่ะผู้ช่วยพิธีกรน่ะเรานัดไว้ที่เกาะกลอยอ่ะ
เกาะกอยเหรอ
เกาะกลอยใช่ไหมนัดที่เกาะกลอย
ใช่แล้วนะที่เกาะกอย
เกาะกลอยใช่
อะไรวะ
เดี๋ยวเราไปเกาะกลอยแต่เดี๋ยวจะพาไปที่นู่นก่อน
ใช่ค่ะ โอเคไปไหน
พาไปดูบรรยากาศ
ไป เท่ดีเนาะ คนมาน่าจะต้องถ่ายรูปตรงนี้ทุกคน
เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะ
ค่ะ มีรถผ่านไปผ่านมาเยอะเหมือนกันนะ
ใช่นี่ขนาดแบบเงียบๆนะ นี่เป็นยังไงครับพี่หนูกับตลาดนะครับ
สวยมากเดินชิลๆเลยพี่โจแล้วถึงจะเก่านะแต่ว่าอย่างหนูใช่ไหมนั่งวีลแชร์ก็ยังมาได้นะพี่โจคือเราก็ยังสามารถแบบเข็นบนถนน
เชื่อมต่อกันหมด
มีฟุตบาทมีทางลาด
ใช่
แต่ก็จะมีบางร้านค่ะที่แบบว่าอาจจะเข้าไม่ได้เช่นพิพิธภัณฑ์หรือร้านขายกาแฟบางร้านที่แบบยกนิดๆหน่อยๆใช่เพราะว่าเนื่องจากก็เป็นบ้านไม้
ก็ยกนิดๆหน่อยๆ ครับ แต่เดี๋ยวจะพาไปดูตลาดใหม่นะตลาดใหม่เนี่ยเราจะนัดผู้ช่วยพิธีกรเอาไว้ด้วย
ค่ะ
ไปดูความแตกต่างกัน
โอเค ไปค่ะพี่โจ
เราอยู่กันที่จังหวัดอะไร
ระยอง
ฮิ
ฮิ
ระยองฮิสั้นใช่ไหม
ระยอง
จันทบุรีฮิอะไร
อย่า นี่อะไรอ่ะ
ฮิยาว
ทำไมอ่ะ
ก็เขาจะพูดอย่างเงี้ยฮิฮิฮิ ถึงแล้ว
ตลาดเกาะลอย
ไม่ใช่
อ้าว
เกาะกอย
เกาะลอย
เกาะกอย
เกาะกลอยเหรอ
ถูกแล้ว นัดกับใครไว้
แล้วนัดกับผู้ช่วยพิธีกรไว้ได้ไงพี่โจน่าจะชื่อพี่มุก
พี่มุกใช่ไหม
ใช่
พี่มุกก็ต้องมาจากภูเก็ตนะ
ไปถามเขาเนาะ
เดี๋ยวไปถามเขาดีกว่าไป
แต่เขานั่งวีลแชร์
เขานั่งวีลแชร์มา ไปเลยตามมาตามมา
ไปค่ะ
ถึงตลาดอะไรนะ
เกาะกลอย
ตลาดเกาะกลอยแล้วนะครับ
เฮ้ยพี่โจ
ฮะ
มีคนนั่งวีลแชร์ผู้ช่วยพิธีกรเราหรือเปล่า
อ้าวน่าจะใช่นะน่าจะใช่นะไปหาเขากันดีกว่าไหม
หาเขาค่ะ
คนนี้แน่ๆเลยใช่ป่ะ
หัวเลยนั่งวีลแชร์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมุกลินศรีสันนะคะ ชื่อเล่นชื่อมุกค่ะ
พี่มุกเป็นผู้ช่วยพิธีกรเรา
เห็นนั่งวีลแชร์พี่มุกนั่งมานานยังคะ
ก็20 กว่าปีได้ค่ะ
โอ้20 กว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะ
พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
มันเชิงคล้ายๆจะอุบัติเหตุคือโดนกระแทกหลัง แล้วก็เราไม่ได้ไปรักษาตั้งแต่แรกเอง มันก็เลยทำให้เดินไม่ได้ ใช่ค่ะ
ก็ค่อยๆค่อยๆแล้วก็เราไม่รู้ว่าเป็นขนาดนั้น
ใช่ใช่ค่ะ เนื่องด้วยที่ว่าเราห่วงเรียนมากกว่า
ครับ
คือกลัวจะขาดเรียน เราก็เลยไม่ไปรักษาจนกระทั่งว่าปวดถึงแบบมันไปไม่ได้แล้วอ่ะมันจะเดินไม่ได้อยู่แล้วค่ะ ก็เลยได้ไปรักษา
ตอนนั้นก็ช้าไปแล้ว
มันช้าไปแล้วค่ะ หมอบอกว่าหนองมันกินเส้นประสาทไปแล้ว มันก็เลยจะให้กลับมาเดินได้มันทำไม่ได้
แล้วปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ก็ตอนนี้ทำงานอยู่ที่มูลนิธิสายรุ้งเพื่อคนพิการค่ะ ใช่
แล้วได้ออกมาเที่ยวแบบนี้บ่อยไหมฮะ
โอ้ประจำค่ะถ้ามีเวลาว่างก็ออกมาไปดูหนังบ้างไปตลาดอะไรเงี้ยบ้างค่ะ
ใช้ชีวิตอิสระเลยอิจฉาจังอยากเป็นอย่างนี้บ้างอ่ะ
เคยมาที่นี่ไหมคะพี่มุก
เคยมาค่ะ
เกาะกลอย
เกาะกลอย
ทำไมเขาถึงชื่อเกาะกลอยรู้ป่ะฮะ อันนี้ยังไม่รู้
ไม่ได้รู้ลึกถึงขนาดนั้นใช่
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันเลยถาม
นึกว่าจะรู้
ป้าเดี๋ยวพาให้พี่มุกพาพวกเราไปเที่ยว
ของเด็ดดีกว่า
ไปสำรวจตลาดอีกที่หนึ่งของจังหวัดระยองเนาะ
ไปค่ะ
มาเลยครับ
นี่ขนมเนี้ยอร่อยมากเลย
ตุ๊บตับ ใช่ไหม
ใช่ใช่ อาหารก็มีขนม
อาหารก็มีด้วย
ของกินโบราณเงี้ยค่ะที่เราแบบหากินไม่ค่อยจะได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
เอ้าพี่โจทำอะไรเนี่ย ทำอะไรอะ ทำอะไร ทำไม
นี่คือวิธีกินที่ถูกต้อง
ใช่เหรอ
สาหร่ายหลอดกับถั่ว
อันนี้มันของฝากไม่ใช่เหรอพี่โจ
ต้องขอบคุณพี่นะ
ทำไมคะ
ที่เทสก่อน
โอ้สุดยอดเลยเทซะหมดเลย
อันไหนอร่อยอันไหนไม่อร่อยอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ว่าเราต้องเอาไปฝากยังไง ต้องขอบคุณนะ
ซื้อมา10 เหลือไป1
นิดนึง
บนโต๊ะนี่มีอะไรบ้างพี่โจ
อย่างแรกเลยนี่ มีถั่วแป๊บ ถั่ว ใช่ปะ
ถั่วเหลือง
เขาเรียกถั่วเหลืองเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่ถั่วลิสงแน่ๆ
<laughs> ถั่วเหลืองหรือเปล่าถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองมีกะละแม แต่อันนี้แปลกมากเลยเป็นแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่แบบบาทเดียวอ่ะ
อ๋อเป็นแบบห่อเล็ก
ห่อเล็กๆแล้วก็มีหม่าล่าเนี่ยเอาไปฝาก นี่อันนี้ดีกว่าอันนี้ทุกคนชอบ
ๆอะไรคะอันนี้
เกาะกวน
ไม่ใช่แล้ว
เรียกว่าอะไรนะ
ถั่วกวน
ถั่วกวนถูกต้องครับถั่วกวนนี่เขาชอบกินกันเพราะแล้วของเรามีอะไรบ้างอ่ะ
อ่ะพี่มุกของเรา
นี่ อันนี้ชอบกินมาก
อะไรทีละชิ้นเลย
อันนี้ถ้ามาที่นี่จะซื้อประจำ
ปุกปักปุกปัก
ใช่ค่ะขนม
คืออะไรนะตุบตับอ๋อ
ชอบ
อยากจะบอกจริงว่าเกาะกลอยตลาดเกาะกลอยนี้จริงๆเป็นตลาดที่มีเสน่ห์นะ แล้วก็อยากให้กำลังใจทุกๆคนนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนด้วยจอดรถก็ง่ายจอดปุ๊บเดินเข้ามาเลยถึงเลยมีที่จอดรถเพียบมีที่จอดรถคนพิการด้วยมีที่จอดรถผู้หญิงมีที่จอดรถของ ผู้สูงอายุด้วยนะครับห้องน้ำอะไรทุกอย่างดีไปหมดเลยนะครับอยากให้มากันเยอะๆนะครับอยู่บนถนนสุขุมวิทด้วยเนาะสะดวกจังเลยอ่ะ
ง่ายๆคือใกล้ๆเซ็นทรัลเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ถ้าปักหมุดเซ็นทรัลมาได้เลยอยู่ข้างๆเซ็นทรัลนี่เซ็นทรัลระยอง
ใช่ น่าบอกแล้วว่ามาง่าย
แล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อคะพี่มุก
เดี๋ยวเราจะหนีร้อนไปพึ่งน้ำ
โอ
แล้วก็มีเกี่ยวกับต้นไม้ด้วย
้
หมูชอบ
ใช่
ดีเลย
เลย
เดี๋ยวพาไปค่ะ
แน่ตอนนี้อยู่กับผู้ช่วยน้ำเนาะแล้วอันนี้ก็คือปูอะไรครับ
ใช่ค่ะ ปูแสมค่ะพี่
สแหม
แสมไม่ใช่ปูแสม
ไม่ใช่ปูแสมสีเขาดูสี
ไม่ใช่ปูแสม สีดำแต่จริงๆแล้วมันมีอยู่สองชนิดมันจะมีแสมก้ามขาวกับแสมก้ามดำ
อันนี้คือ ของเราก้ามอะไร
ก้ามบึก
ก้ามบึก ถามนิดนึงก่อนที่จะปล่อยปูถามนอกเรื่องก่อน
ได้เลยค่ะ
อันนี้คืออยู่ในส้มตำปะ
ใช่ค่ะพี่อยู่ในส้มตำ
อยู่ในส้มตำ งั้นไม่จำเป็นต้องปล่อยเลยเนาะ
ปล่อย
อ๋อ
เพราะว่า ตอนนี้มันเริ่มลดน้อยลงแล้ว
ลดน้อยลงแล้ว
เราก็ต้องอนุรักษ์ไว้บ้างเอาที่ว่าปูไข่นอกกระดองนะคะ
ต้องใช้
ใช่ เพราะมันจับง่ายแล้วก็เป็นปูที่แบบมันเป็นความต้องการของเศรษฐกิจไทยอ่ะคนชอบกินส้มตำเยอะมาก
ปูแสมเนี่ยเป็นปูน้ำกร่อย
น้ำก่อยใช่ค่ะน้ำก่อยน้ำเค็มอยู่ได้
เป็นปูน้ำกร่อยแปลว่าอยู่ได้ทั้งน้ำเค็มแล้วก็น้ำจืดนะครับ
น้ำจืดอยู่ไม่ได้
น้ำจืดจัดไม่ได้แต่ประมาณนี้น้ำกร่อยๆ
ไม่ได้น้ำก่อยประมาณอันนี้ใช่
น้ำเค็มกับน้ำกร่อยนะครับซึ่งเราต้องเพาะพันธุ์
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็ขยายพันธุ์เขา
ใช
อันนี้คือสาเหตุที่เรามาที่สะพานรักแสมแห่งนี้
่ รักแสมใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงเรือนหอแล้วนะคะเราจะได้เอา พ่อปูแม่ปูมาปล่อยนะคะก็เราจะมีวิธีปล่อยก็คือว่าจะเอาปูที่อยู่ในกระป๋องอันนี้มาปล่อยลงสไลเดอร์เพื่อให้เขาไปทำกิจกรรมของเขา
ก็คือเรือนหอรอรัก
เรือหอรอรัก
แล้วให้เขาไปขยายพันธุ์ต่อ
ใช่ค่ะพี่
นี่ก็คือ จุดที่จะเพาะพันธุ์ไว้อ่อน
ใช่ค่ะพ่อพันธุ์วัยอ่อนพ่อพันธุ์อนุบาลไว้แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราปล่อยเขาอนุบาลเขามีลูกเสร็จปุ๊บเขาจะเขี่ยไข่ของเขาออกมาเป็นลูกตัวน้อยๆออกมาทางช่องตะข่ายอันเล็กออกไปสู่โลกภายนอกของเขาเขาก็จะไปดำเนินชีวิตของเขาอยู่นอกเขตอนุรักษ์ชาวบ้านก็สามารถจับมาบริโภคได้
ได้เลยอ้าวงั้นเรามาช่วยกันขยายพันธุ์ดีกว่ามา
ช่วยกันขยายพันธุ์ดีกว่าขอพรสักนิดนึงก็ได้ค่ะเพื่อเราจะได้มีคู่ โอเคขอพรหน่อยค่ะ โอเคปล่อยเลยนะคะ
พี่น้ำถามหน่อยครับว่าทำไมเราถึงต้องมาปล่อยปู
ก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์ปูค่ะเศรษฐกิจปูตอนนี้มันกำลังเจริญเติบโตอย่างง่ายๆคนชอบกินส้มตำ
ใช่
ใช่แล้วต้องใส่ปูใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วคนอ่ะปูมันจับง่ายเพราะปูไข่นอกกระดองมันจะจับง่ายแล้วทีนี้คนก็จะจับเยอะชาวบ้านก็ทำยังไงดีนะเราอยากให้ รณรงค์อยากให้แบบปูมันมีจำนวนมากขึ้นเพราะว่ายิ่งจับยิ่งน้อยยิ่งจับยิ่งน้อยเราก็เลยคิดในแนวทางว่าเราทำสะพานไม้ข้ามมากันดีกว่าแล้วเรามาสร้างเรือนหอเอ๊ะเรือนหอเราจะเอายังไงดีตอนนี้เราก็จะมีกองทุนจากชาวบ้านที่เราร่วมมือร่วมใจกันที่ว่าจะมาสร้างสะพานข้ามคลองมา
อืม อืม อืมอืม
เพื่อที่จะมาทำธนาคารปูแสม แล้วทางภาครัฐและเอกชนน่ะเขาเห็นว่ามีประโยชน์เขาก็เลยสร้างสะพานแขวนตัวนี้ขึ้นมาเมื่อก่อนน่ะเขาเรียกว่าสะพานรักปูแสมแต่ทีเนี้ย
มีประโยชน์กับสังคม อ่า สะพานรักปูแสม
ใช่แต่ทีนี้มันยาวไปเขาบอกสะพานรักแสมดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้แล้วเราก็เอ๊ะมันมีคู่รักนะเป็นปูเรามาปล่อยให้เขาผสมพันธุ์กันให้เขาไปขายนอกกระดองให้เขาเคลียร์ไข่มีลูกมีหลานกันเราก็เลยสร้างเปลี่ยนจากธนาคารปูแสมกลายเป็นเรือนหอปูแสม
อ่า
แล้วคนที่ไม่มีคู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาขอพรกัน
อ๋อ อืม
กลับไปก็คือได้คู่ได้ลูกได้เต้าได้ลูกแฝดอะไรอย่างเงี้ยพี่
จริงเหรอ
มันก็เป็นความเชื่อใช่เป็นส่วนหนึ่งเลย
ก็คือจริงๆแล้วอันนี้ก็คือเป็นกุศโลบายนั่นแหละแต่
ใช่
ระบบนิเวศวิทยาของที่เนี่ยคือเรียกว่าครบ
ครบสมบูรณ์แบบ
เออนะครับตอนแรก ผู้ช่วยน้ำนึกว่าแบบธนาคารปูไว้แบบกู้ได้อะ
กู้ได้
เออก็เลยเดี๋ยวเนี่ยเตรียมโฉนดไว้กะว่า
อันนี้ มันก็คล้ายๆกู้ได้แต่อันนี้มันเป็นดอกเบี้ยมากกว่า
ขอกู้หน่อยได้ไหม อ๋อเนี่ยแหละครับ
เอามาฝากแล้วเราได้ดอกเบี้ย
เอามาฝาก
ชาวบ้านได้ดอกเบี้ยในการที่ว่า
ดอกเบี้ยของชาวบ้านนี่ก็คือปู
ปูใช่ลูกปูที่ไปขยายพันธุ์จะเป็นดอกเบี้ย
อ่า เจน อ่า เออ
ใช่ประมาณนั้นเลย
เนี่ยแหละครับก็คือ ความพิเศษของคนของชุมชนของที่นี่นะครับที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีความคิดที่เจริญก้าวหน้าบนความพอเพียงแล้วก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยแต่ผู้ช่วยน้ำอยากให้ปูไต่อะชอบเล่นปูไต่
ค่ะได้ประโยชน์ ใช่ค่ะ ผู้ตายแล้วคะ
อ่า
นี่ต้องไปเล่นหลังจอแล้วเนาะ
เอ้ย <laughs> มีแบบว่าส่งสายตาด้วย การที่เรามีป่าชายเลนแบบนี้นะครับคือมีแต่ข้อดีอ่ะไม่มีข้อเสียเลยคือเรียกได้ว่าป่าคือสิ่งมีชีวิตมีความจำเป็นอย่างมากที่ทุกคนควรจะปลูกป่า มีต้นไม้มีสัตว์ป่า
อันนี้เข้าใจเองไม่รู้ถูกหรือเปล่า เข้าใจว่าป่าชายเลนมันเป็นเหมือนป่าที่รับแรงกระแทกจากคลื่นจากน้ำจากอะไรเงี้ยไม่ให้ฝั่งมันหายไป คือถ้าเกิดว่าเราปล่อยปูอยู่ในพื้นที่โล่งๆปกติทั้งหมด ปูมันก็ไม่ได้มีพื้นที่ในการที่เจริญเติบโตทันที่เราจะแบบกินส้มตำปูได้ เมื่อกี้พี่เขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบคนก็กินกันเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่อนุรักษ์ปูไว้ ปูแสมก็อาจจะหมดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเมื่อกี้ข้ามมาจากฝั่งนั้นก็ไม่ติดปัญหาเลยนะคะ เป็นทางลาดค่อนข้างเกือบ 100% ก็จะมีนิดหน่อยที่แบบเป็นไม้ไม่เสมอกัน หรือแบบเป็นขั้นนิดนึงที่แบบจากสะพานแล้วลงมา ที่ตรงทางเนี้ยค่ะ ที่เหลือก็คิดว่าไปได้ แต่ก็จะมีบางส่วนที่พี่เขาบอกว่ามันจะมีต้นไม้อยู่ตรงกลางทางเดินอะไรเงี้ยที่อาจจะต้องยกข้ามไปนิดหน่อย งั้นเดี๋ยวไปถามพี่มุกกันว่าทางที่นี่เป็นยังไงบ้างวีลแชร์ใช้สะดวกหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าความสะดวกในการเข็นรถเข็นมันค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงเพราะว่าพื้นมันไม่เสมอกันถ้าเกิดเป็นพื้นไม้อะถ้าเกิดให้มันเสมอกันมากกว่านี้ก็จะโอเคค่ะมันก็จะมีต้นไม้ที่ขวางทางเนี้ยช่องอะวีลแชร์มันก็สามารถเข้าได้อยู่แต่ถ้าเกิดมันมีอะไรกั้นข้างๆอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้จับแล้วมันจะได้บีบตัววีลแชร์ได้อย่างเงี้ยมันก็สามารถผ่านได้เหมือนกันใช่อยากให้มีราวอะ ราวข้างๆอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็พื้นที่เรียบกว่านี้นิดนึง
ก็อยากฝากให้ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศป่าชายเลนหรือป่าโกงกางนะคะ ซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริของพระราชินีเราอยากเชิญชวนให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ไม่ใช่ว่ากิจกรรมแค่ปล่อยปูอย่างเดียวเรายังมีกิจกรรมเกี่ยวกับหอยนางรมหยอดตุ้มแปะหอยมีกิจกรรมอีกมากมาย ถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามาอนุรักษ์หรือทำกิจกรรม CSR ของเรานะคะ จะติดต่อได้ทางเทศบาลเนินค้อแล้วก็ทางเบอร์โทรของผู้ช่วยน้ำได้เลยค่ะ ด้านล่างนี้เลยค่ะ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้ช่วยน้ำนะครับ มาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องของระบบนิเวศเนาะระบบป่าชายเลนมีความสำคัญยังไงที่สำคัญป
ปู
ปูไวู้ทำอะไรคะ
นั่นน่ะสิเอาไว้ทำอะไรครับ
ตำไทยใส่ปูสิคะ
โอ้
สร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนให้กับประเทศของเรานะครับ แต่ที่สำคัญที่เราถืออยู่นี่คืออะไรครับเนี่ย
ฝักกงกลางใบเล็ก เดี๋ยวเราจะปักลงมาแล้วมันก็จะโตแบบที่เราเห็นที่เราในภาพเลย
โอ้ไม่น่าเชื่อเนาะ
จะมีขาอย่างสามขา มีรากอากาศของมันพร้อม
โอ้สุดยอด
เนี่ยนะแค่ปักเข้าไป
ใช่แค่ปักลงไป ปกติเราไม่ต้องปักหรอก เขาลงมาเองตรงๆเลย
อ๋อ
ดิ่งลงมาตรงแล้วเขาก็ปักตัวของเขาเองแล้วเขาก็เจริญเติบโตของเขาออกมาเรื่อยๆธรรมชาติ
โอ้เนี่ยธรรมชาติรังสรรค์ไง นะครับ วันนี้พวกเราทุกคนขอบคุณผู้ช่วยน้ำก่อนแล้วกันเนาะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วติดตามรายการ Wheel Journey ได้ที่ไหนครับ
ค่ะสำหรับรายการ Wheel Journey นะคะ สามารถติดตามได้ทุกๆวันเสาร์ 10:35 ถึง 11 โมง ช่องททบ 5 ค่ะ
อย่างนี้นะครับ แล้วก็ โซเชียลมีเดียในทุกแพลตฟอร์มของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG นะครับ TikTok ติดตามพวกเราได้นะครับ Wheel Journey นะครับ วันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วเราไปปลูกนี้กัน
ไปค่ะ
กงกลางใบเล็ก
ไปค่ะ